สวัสดีค่ะ เทศบาลนครอ้อมน้อย ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ศรัทธาหลวงพ่อเพ็งหลวงพ่อพัก อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ลือไกลอุตสาหกรรม งามล้ำเบญจรงค์ เทศบาลนครอ้อมน้อย เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่ในเขตอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นเทศบาลประเภทพิเศษ ได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2537 ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2545 และปัจจุบันได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลนครอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2553 เทศบาลนครอ้อมน้อย ถือเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก มีประมาณ 778 แห่ง มีพื้นที่รับผิดชอบ 30.40 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 28 ชุมชน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 53,532 คน มีอาณาเขตติดต่อพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลไร่ขิง ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ทิศตะวันออก ติดกับเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร ทิศตะวันตก ติดกับตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และทิศใต้ ติดกับตำบลสวนหลวง ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งบริหารงานโดย นายบุญชูนินถนอม นายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย รองนายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย ประกอบด้วย 1. นายภูมินทร์ทองใหม่ 2. นายสุภชัยสกุลเต็ม 3. นายประสงค์แสงวิรุณ และ 4. นายสุริยาแก้วชิงดวง เลขานุการนายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย ประกอบด้วย 1. นายกนกศักดิ์แก้วเกต 2. นายยุทธนาจันจู และ 3. นายธีรชัย แคบำรุง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย ประกอบด้วย 1. นายชุมพรจันทรักษา และ 2. นายสาโรธบุญมา สมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย มีทั้งสิ้น 4 เขต ดังนี้ เขตที่ 1 ประกอบด้วย นายเอกสินกลิ่นสุคน ประธานสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย นายประกิตแจ่มถนอม จ่าเอกนิวัฒน์ทิพย์ถนอม เรือตรีเมธีรอดเจริญ นายสุรวุฒิแจ่มถนอม และนายสนอน้อยรักษา เขตที่ 2 ประกอบด้วย นางวริศราชวนบุญ รองประธานสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย นายพันลบขวัญเมือง นายกฤษดาพรหมสาขา ณ สกลนคร นายอนุรักษ์เม่าแพ้ว นายจินนาวัฒน์พึ่งประชา และนายธีรวุฒิเจริญนำพาสกุล เขตที่ 3 ประกอบด้วย นายชาญ อินบำรุง นายสนธยา บุญรักษา นายบุญสิทธิ์ ปิ่นประดับ นายประสบโชค วุ่นบำรุง นายสายหยุด คุ้มบำรุง และนางสาวนุชสิรี แคบำรุง เขตที่ 4 ประกอบด้วย นายสิทธิโชค มีเจริญ นายสมศักดิ์ ของนา นายสมหมาย น้อยเจริญ นายพิชิต พลคร นายปัญญา สิงหราณอยุธยา และนายสมทรง สิงหราณอยุธยา สมาชิกสภาเทศบาลมีทั้งสิ้น 24 คน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งทั้ง 4 เขต โดยมีนายเอกสินกลิ่นสุคน ดำรงตำแหน่ง ประธานสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย และนางวริศราชวนบุญ ดำรงตำแหน่ง รองประธานสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย ในภาคของข้าราชการนำโดย นายสุภกรเบญจกัญญา ปลัดเทศบาลนครอ้อมน้อย รองปลัดเทศบาลนครอ้อมน้อยประกอบด้วย นางสาววงวิลาสสุกรสมิทและนายรัชตะหั่นตระกูล โครงสร้างของเทศบาลนครอ้อมน้อย มีส่วนราชการทั้งหมด 8 ส่วน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง สำนักการศึกษา กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองสวัสดิการสังคม และกองการเจ้าหน้าที่ การจัดการศึกษาในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครอ้อมน้อย มีทั้งหมด 6 แห่ง ดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล 4 เทศบาลนครอ้อมน้อย การศึกษาระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน 3 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลอ้อมน้อย โรงเรียนอนุบาลเทศบาลอ้อมน้อย 2 และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอ้อมน้อย 3 การศึกษาระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา จำนวน 1 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลอ้อมน้อย การศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน 1 แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลอ้อมน้อย ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครอ้อมน้อย จำนวน 3 แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์บริการสาธารณสุขไทยกาเมนต์ ศูนย์บริการสาธารณสุข หมู่บ้านศิวรัตน์ 3 และศูนย์บริการสาธารณสุข บริเวณข้างสำนักงานเทศบาลนครอ้อมน้อย สถานธนานุบาลจำนวน 1 แห่ง เทศบาลนครอ้อมน้อย มีรายได้ประมาณ 540 ล้านบาทต่อปี ซึ่งนำมาบริหารและพัฒนาตามยุทธศาสตร์การพัฒนาดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองน่าอยู่ 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคนมีสุข 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาสิ่งแวดล้อมยั่งยืน 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กรแห่งปัญญา จากการดำเนินงานที่ผ่านมา เทศบาลนครอ้อมน้อย ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจและแรงผลักดันให้มุ่งมั่นพัฒนาอ้อมน้อยตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เทศบาลนครอ้อมน้อย เป็นเมืองน่าทำงาน บ้านน่าอยู่อาศัย ก้าวไกลด้วยการศึกษา พัฒนาอย่างยั่งยืน
เน้นเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ประชาชนในเขตอ้อมน้อย ก็มีผู้สูงอายุเยอะ อย่างเช่นวันนี้เราก็ได้อบรมเอาอสม มาอบรมมา หาความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ โดยที่ มี พยาบาลวิชาชีพ ของจังหวัดมาเป็นพิธีกร มานำความรู้มาเผยแพร่กับอสมนะครับ เราเน้น การความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในเขตตำบลอ้อมน้อยเป็นอย่างมากครับ เทศบาลอ้อมน้อยก็ได้ สนับสนุนอสม ช่วยลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นกำลังหลักนะครับ คือไปดูปัญหาของชาวบ้าน ที่มีคนติดเตียงมั่งหรืออะไรมั่ง ก็อสมจะเป็น แนวหน้านะครับ เข้าไป ร่วม ดูแลพี่น้องประชาชน พร้อมสาธารณสุข เทศบาลของเรานะครับ เทศบาลนครอ้อมน้อยนะครับกับผมนายกบุญชูนินถนอมครับ นายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อย พร้อมรองนายก พร้อมเลขา พร้อมที่ปรึกษา พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 4 เขตนะครับ ก็ ด้วยความห่วงใยนะครับ ขอให้พี่น้องชาวตำบลอ้อมน้อยนะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วก็มีความสามัคคีกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ